ที่โดมนะคะเพื่อนๆที่โดมที่ Bremen นะ ตอนนี้สวยงามมากๆเลย เรามาอยู่จุดกึ่งกลางของ Bremen นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ ผู้คนกำลังออกเข้ามาชมเดินเที่ยวกันนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนที่สวยงามมากๆเลยนะ เหมือนอยู่ในหนังในฟิล์มเลยนะคะทุกคน ตึกเก่าแก่โบราณมากนะคะ แล้วก็ดูอลังการมากเลย อลังการนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งทันสมัยอีกข้างหนึ่งเก่าแก่นะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ผสมผสานกันดีมากเลยนะคะ ข้างในนะคะที่โดมนะคะ ก็เป็นเหมือนกับมีสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตรงนี้ก็คือได้ออกมานั่งสูดอากาศนะคะ นี่ค่ะก็คือหน้าต่างก็สวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สถาปัตยกรรมเก่าแก่สวยงามมากเลย ข้างในนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะคะ มีปลูกต้นไม้เล็กๆ ไว้ดอกไม้สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มร้างลาแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็สวยงามนะคะ เอาไว้รับประทานนะคะ ก็คงจะไว้ได้เก็บไปประกอบอาหารเนาะให้คนที่นี่ได้ทานเนาะที่อยู่ประจำนะคะ ก็นี่ก็คือบ่อน้ำนะคะ เอาไว้รดผักนี่เลยเพราะพี่แก้วเห็นมีบ่อเดียวเนาะแต่ก็เป็นที่ดึงดูดสายตานะคะ สบายอกสบายใจถ้าได้เห็นน้ำเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น้ำไหลรินเลยนะคะ สวยงามมากเลย <laughs> สวยงามมากเลย ก็นี่ค่ะ มองข้างหลังไปข้างบนนะคะ คุณโดมนะคะ โดมไม่ใช่คุณโดม โดมนี่ค่ะ คุณสามีก็ชี้บอกดูที่เธอหน้าต่างสวยไหมหน้าต่าง เออ บรรยากาศดีตรงนั้นอธิบายอย่างนี้นะคะ ตรงนั้นไว้ทำอะไร ตรงนี้ไว้ทำอะไร ความเป็นจริงแล้วเราไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อนะคะ เนี่ยเดินเที่ยวกันออกไปข้างนอก นี่ก็คือข้างในตัวโดมนะคะที่เห็นนะคะ นี่ลงแค่เอาข้างนอก อันนี้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมนี่ก็คือเป็นที่นั่งนะคะ เป็นที่นั่งให้คนมานั่งนะ นี่มีคนมานั่งเยอะเลยก็เลยถ่ายมุมสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่เป็นเหมือนธรรมาสน์นะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้คือเป็นเหมือนธรรมาสน์นะคะที่ไปเป็นไม้นะคะ ก็ขึ้นไปข้างบนสวยงาม แล้วก็นี่ค่ะความสวยงามของที่นี่นะคะ คุณสามีก็ถ่ายรูปธรรมาสน์นี่ค่ะธรรมาสน์ ก็เป็นวัน ธรรมาสน์ <laughs> บอกไม่ถูก เป็น เหมือนยื่นๆนะคะมันแขวนไว้ เป็นไม้ทั้งแท่งนะประมาณนั้นแล้วแกะสลัก ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟห้อยระย้านะคะ เก้าอี้ที่นั่ง นะคะ เป็นความ เก่าแก่ของที่นี่มากเลยนะคะ สมัยก่อนนั้น ก็คงจะ เป็นแบบเหมือนธรรมดาธรรมดานะคะ เนาะสวยงามนะคะเนี่ย สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ บรรยากาศดีดี นะคะ ความ ศรัทธาของคนเนาะว่าไหมคนเพื่อนๆยอมรับค่ะ